กลับมาดูผลงานของทั้งคู่ครับยกที่ผ่านมายกแรกครับระหว่างปีใหม่ ป.กอบเกื้อคาแคร์ครับสู้กับวีระศักดิ์ หิมาลัย ในศึก เอ็ม ร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกนะครับลุ้นกันต่อครับคุณสัญชัย
ขอบคุณ บริษัทมาซาลับจำกัดนะครับ พาราแคปบรรเทาการปวดลดไข้ครับมาสบามครีมทาถูนวดบรรเทาการเคล็ดขัดยอกช้ำบวมนะครับ แล้วก็บริษัทห้างขายยาตัวอย่างสิบเอ็ดตัวนิเวียฟอร์เมนครับผลิตภัณฑ์คอลเกตผลิตภัณฑ์โปรเทคและผลิตภัณฑ์ห้าดาวรวมทั้งฟอร์เรนเจอร์ครับ
ติดตามกันต่อนะครับ คู่แรกยกสอง ร้อยสามสิบแม่เอาแล้วครับใกล้ๆแล้วครับ ไม่กลัวครับวีรศักดิ์อาจจะบางกว่าครับแต่ว่าความยาวใช้ได้ ทิ่มขวาสวนมาครับ เริ่มจะสนุกแล้วครับยกสอง กรรมการอาวุธนะครับดันออกไป วัดความแม่นเลยครับยืนกันใกล้ๆครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงเยอะ
ตรง ต้องเร่งเครื่องแล้วละครับแหมตอนนี้ครับวีรศักดิ์ รัวหมัดชุดเข้าไป
อุ้ย แม่นกว่าแล้วนะครับวีรศักดิ์นี่ครับขวาจิ้มเข้าไปครับ ทะลุการเลยครับคุณสัญชัย
แหมมีค้ำด้วยนะครับวีรศักดิ์ เอาละครับ หัวมวยค่ายใน รายการนครหลวงนี่สามารถพลิกล็อกได้ทุกเมื่อนะครับคุณ
ครับ
เชื้อชัยครับ
ครับเอาแล้วครับลุยแล้วนะครับวีรศักดิ์ขี่มาลัยไม่กลัวสักอย่างครับทีมงานของเสหิ ทีมงานจ่ายศดอนแม่มีหนีบมีล็อกครับ อาจจะติดมวยไทยหน่อยแหละครับ มาสวมรองเท้าแบบอาชีพ
ล็อกเยอะเลย
ครับ
เกมเริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้แล้วก็ยิงขวาเข้าไปแล้ววีรศักดิ์ แหมเรียกว่าเบียดเรียกว่าดันกัน ปีใหม่ตอนนี้ต้องตั้งรับแล้วนะครับเอาแล้วครับคอยสวนซ้าย อ่าสวนซ้ายได้สวยครับปีใหม่ วีรศักดิ์ก็มาเป็นชุด
โอ้ออกสตาร์ทสนุกแล้วนะครับคู่นี้ใกล้ๆเลยครับ คนละทีครับ ของใหญ่ของยักษ์เอาแล้วครับโดนจังๆนี่มีโอกาสหงายท้องนะครับ
นี่เปิดเกมมันอย่างสวยงามนะครับมวยซ้ายครับปีใหม่ มวยเจ็บปูครับ ได้ดีไปแล้วคนหนึ่งนะครับพงศักดิ์เล็ก
โอ้โหขำต่อยครับแม่รับเยอะๆไม่ดีครับปีใหม่ ซ้ายกับขวาใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นเองครับ อย่าหลุดอย่าหลวมครับนี่ครับหลุดแล้วโดนซ้ายคืนเหมือนกันเอาแล้วครับ แลกแล้วครับปีใหม่
ปลายยกครับ เกมเริ่มเดือดขึ้นนะครับเอาละครับขยับเดินบ้างทางด้านปีใหม่ วีรศักดิ์ก็ไม่ยอมครับถอยมาแล้วคอยสวนอ่าหมดยกครับ
นี่ภาพช้านะครับยกที่ผ่านมาสนุกนะครับจิ้มแลกกันเลยครับนี่ครับพอหลุดหลวมโดนสวนเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาคืนครับเข้มข้นนะครับลุ้นกันต่อศึก เอ็ม ร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกครับคุณสัญชัย
มาชมกันนะครับต้องขอบคุณท่อน้ำไทยนะครับรวมทั้ง อามูจิวเยลครับ ก็ยาดมตราโพยเซียนครับ รวมทั้งเกลือแร่รอยัลดีนะครับ แล้วก็ ปั๊ม สูบน้ำนะครับโดยสบายครับชมกันต่อครับ
เอาครับขวาตัดลำตัวได้หนึ่งเม็ดครับทางด้านของปีใหม่ มีตอดมีเคาะด้านหลังนี่ผิดกติกานะครับมวยสากลอาชีพ โอ้ยงัดขวาขึ้นมาครับทางด้านของวีรศักดิ์ แม่มีลูกกลางแขนดันแขนกันด้วยคุณสัญชัย
อ่ะ แหม่นี่ติดมวยไทยกันเหลือเกิน อ้าว แต่ยังใหม่อยู่ครับ
ก็ต้องค่อยๆได้รับการเจียระไนนะครับคุณสุรชาติเองก็
ครับ
สร้างแชมป์สถาบันหลักมาหลายต่อหลายรายแล้วครับเติบโตมาจากนักมวยไทยก็หลายคน โอ้ยต้องระวังครับศีรษะแม่มุดแล้วโขกกันเลยครับคนหนึ่งก้มต่ำคนหนึ่งขวิดขึ้นมาครับแม่
เดินเบียดครับ ยิงเข้ามาโอ้ย สายเริ่มแสดงอานุภาพแล้วนะครับทางด้าน ปีใหม่
ผ่านไปสองยกเกมก็เริ่มจะผ่อนคลายขึ้นนะครับ เอาละครับใครถนัดทรงไหน กรรมการอาวุธเหนื่อยหน่อยครับวันนี้เจอตัวใหญ่ๆออกแรงเยอะหน่อยครับ แม่ <laughs> มีเคาะด้วยครับ ทางด้านของปีใหม่นะครับ
คู่นี้นี่หนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เลยนะครับ ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย
โอ้โหตัดลำตัวครับเอาแล้วครับต่อยหน้าไม่สะดุ้งครับโดนสีข้างเป็นอย่างไรครับวีรศักดิ์ แม่ล้วงครับล้วงต่อยเลยครับ ล้วงชายโครง
โอ้ แม่รัดกันไปในหมัดกันมาเอารัดอีกแล้วครับแม่
โอ้ยขวาโดนครับเม็ดหลังโดนเต็มๆครับปีใหม่ แม่สะดุ้งเลยครับหนวดกระดิกเลยครับโดนเข้าไปดอกนี้ เล่าโดนแล้วซ้ายคืนชักจะโมโหแล้วคุณสัญชัย
ครับ
จ้วงซ้ายคืนสองเม็ดครับ
แม่ลำตัวด้วยเอาวีรศักดิ์ มาต่างฝ่ายต่างซัดกันเลยเอา แม่แต่เน้นครับเน้นรัดกันเป็นหลักโอ้โห เอา แยกออกมาอีกครับเอาไปรัดกันอีกแล้วหมดยกครับ
ภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับดูจังหวะล็อกแขนครับแม่นี่ครับเคาะสีข้างครับปีใหม่โดนทางด้านวีรศักดิ์สวนครับ โดนหน้านี่เฉยๆครับโดนสีข้างแล้วโมโหครับลุ้นกันต่อครับ ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกที่สี่ครับ
ขอบคุณเครื่องดื่มร้อยห้าสิบจำกัดนะครับเครื่องดื่มร้อยห้าสิบบริษัทห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดครับผู้ผลิตยาน้ำตาเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดนะครับยากระสายเส้นตราหูเสือครับยาน้ำกระไอตาเสือสิบเอ็ดตัวสูตรมะแว้งนะครับสบู่ทีจีสิบเอ็ดตราเสือสิบเอ็ดตัวครับโดยในห้างสุจินต์บุญญานันท์และในห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์รวมทั้งนิเวียฟอร์เมนครับ
ขอบคุณคุณพิชัยกิติธินะครับจากสวนเกาหลีดีมาโก้คุณเควินครับ เฮียเกามาสนับสนุนลุ้นกันต่อนะครับแม่ สี่สามยกผ่านไปเริ่มจะเห็นทิศเห็นทางครับเอาแล้วครับมาแล้วครับลวงลำตัวลวงลำตัว งัดขึ้นมาอ้าวโดนขวาสองเม็ดวีรศักดิ์ บุกแล้วครับวีรศักดิ์บุกแล้วบุกแล้ว ทำแล้วต่อยครับคุณสันชัย
วีรศักดิ์เอาแล้วครับแม่ มีล็อกนะครับล็อกแล้วต่อยด้วย คู่นี้ครับแม่ มันแล้วครับ
จะอาศัยเหลี่ยมมวยไทยครับไม่ได้นะครับลูกหักลูกกระตุกนี่ไม่ได้ครับมวยสากลอาชีพ
ใช้เหลี่ยมมวยไทยกันเยอะเลยครับคู่นี้ หักกันไปหักกันมาอ้าว โอ้โห
กรรมการต้องออกแรงเหนื่อยนะครับอาวุธสุขมี พอไม่ออกอาวุธก็เกาะกันจะดึงกันจะหักเหลี่ยมกันไม่ได้ครับ ลืมวิชาชีพมวยไทยไปก่อนครับนี่มวยสากลอาชีพ ต้องขยันต่อยครับ แม่พัวนัวพัวพันล็อกแขนกันที่ไม่อันตรายครับ
ล็อกแขนไล่แขนกันอยู่อย่างนี้แหละครับ ยังดูจังหวะความหนักนะครับมา ถอยเข้ามาครับมาทางด้านปีใหม่ออกมาอยู่วงนอกมาแต่ว่า วีรศักดิ์ก็ไม่ยอมครับ หาดวลวงในเอา
โอ้ยเดินชนแล้วหลุดแล้วหลวมครับโดนซ้ายทันที รอบวกอยู่แล้วครับปีใหม่จังหวะสองครับดึงแล้วจิ้มซ้าย
โยกเข้าไปครับ อืม
โดนลำตัวก็เหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันครับคุณสัญชัยปีใหม่
ฮะ
โดนซ้ายเคาะลำตัวเข้าไป ทำท่าจะงองอเหมือนกันนะครับ
วีรศักดิ์ก็เห็นช่องเหมือนกันนะ นี่ครับ
เป๋า แม่ดูครับเหนียวคอมาชกเลยครับเอาเหนียวคอมาชกเหรอชกเหรอเอาซ้ายจิ้มเข้าไป
แม่ วีรศักดิ์นี่เหนียวตลอดเหมือนกัน โอ้โห เหนียวชกได้อย่างนี้นะครับเหนียวตีเข่าไม่ได้ โอ้โห
มวยใหม่ๆก็ต้องจัดระบบหายใจให้ดีครับพักชมโฆษณาอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมา ดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับดูเกมการต่อสู้ ล้วงลำตัวครับเคาะหน้าครับแม่โดนไม่โดนนี่ขยันเหวี่ยงครับวีรศักดิ์แต่ว่าหลังจากนั้นโดนซ้ายครับแล้วมีค้ำต่อย เดินทางมาถึงยกที่ห้านะครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลก เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดกล้าชอุ่มครับคลองหลวงปทุมธานีครับคุณสัญชัย
ขอบคุณประตูหน้าต่างอลูมิเนียมดีมาโก้นะครับ กอแก้วอะมิโนอะมิโนโปรตีนครับ แล้วก็รวมไปถึงหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ที เอ็น บี บริษัทไฟเพชร แอล อี ดี จำกัดครับ
ยังไม่มีนับมีน็อกเลยนะครับคู่นี้ เดินทางมาถึงยกที่ห้าแล้วครับ โอ้ยต้องระวังครับลูกค้ำลูกดันนี่ครับ มีหักมีคมศอกด้วยคุณสัญชัยต้องระวังนะครับ
ครับ
กรรมการต้องเร็วนิดนึง
แหมเรียกว่ายังติดแม่ไม้มวยไทยอยู่เยอะเลยทีเดียว หลายลูกหลายดอกเลยนะครับ เอาละครับ ต้องอยู่วงนอกครับทางด้านปีใหม่ วีรศักดิ์นี่เหลี่ยมมวยไทยยังเยอะ ขยับออกมา เดิน หนึ่งสองเข้ามา รัดไว้อีกแล้วครับ กรรมการต้องแยก เอาเลยครับแหมมีอัปเปอร์คัตแล้วนะครับ ปีใหม่ วีรศักดิ์ก็จะเข้าวงในอย่างเดียว แหม
หมัดหน้าหายไปแล้วครับวีรศักดิ์ลืมแล้วครับจะประชิดในอย่างเดียวครับแม่ ดูครับเกาะเป็นตุ๊กแกเลยครับเหนียวหนึบมือ
รับอย่างเดียวต้องไล่แขนออกมา
โอ้โหโดนซ้าย เริ่มจะฟรีมากขึ้นแล้วครับปีใหม่ต่อยแบบสบายๆแล้วครับ เริ่มจะมั่นใจในพลังกำปั้นซ้ายของตัวเองครับ ขณะที่วีรศักดิ์นั้นก้มหน้าก้มตาครับแม่พยายามจะล้วงท้องอย่างเดียวโดนซ้ายอีกสองเม็ดอ้าวสามเม็ดสี่เม็ดห้ามาเป็นชุดหล่นไม่หล่นคุณชันชัย
อ้าวเดินโอ้โหเอาละครับเป็นเวทีทองของปีใหม่โอ้โหระฆังช่วยก่อน
มาดูผลงานยกที่ผ่านมานะครับนี่ต้องขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับขอบคุณหลอดไฟ แอล อี ดี ที เอ็น บี ดรณัฐวีสุรพันธ์ครับกอแก้ว อะมิโนโปรตีนคิวเจนฟูเซินครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ อวตารคลินิกคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง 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 สามถึงเก้านะครับน้ำเห็ดสกัดเข้มข้นเก้าสายพันธุ์นัมเบอร์ไนน์ครับไปลุ้นกันต่อคุณสัญชัย
ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับคุณวินัยวิรัตชงกับทิฟฟี่แผงสีเขียวแล้วก็แอนตาซินบรรเทาอาการแสบร้อน นะครับเนื่องจากกรด ในกระเพาะ อาชงกันต่อเลย
ยกที่ผ่านมานี่ปลายยกได้เยอะครับทางด้านของปีใหม่ ป.กอบเกื้อคาแคร์ลูกศิษย์ของเจปูซ้ายยาวครับ ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าวีรศักดิ์ต้องเร่งแล้วนะครับ แม่มีสับเท้าหลอกด้วยครับมั่นใจครับปีใหม่ น้ำหนักเยอะๆตัวใหญ่ๆหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ เดี๋ยวติดตามนะครับผลงานของ คุณสุรชาติวันนี้เจ้าโอสิริมงคลครับ comeback กลับมาร่วมอุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่งสู้กับชาวฝรั่งเศส อดีตแชมป์โลกสองรุ่นนะครับ ดับเบิลยู บี ซี หรือว่าสภามวยโลกเจ้าโอสิริมงคลซ้ายอ้าวโดนขวาแม่โดนตบซ้ายเหมือนกันครับปีใหม่
อืมต้องประชิดตัวอย่างเดียวนะครับทางด้านวีรศักดิ์เนี่ย เดี๋ยวจะได้ชมสิริมงคลศรีวังชานะครับเจอกับ
ครับ
นักชกน้ำหอมครับมูฮัมหมัดอาราบี คนที่เคยทำเอาเฉลิมพลศรีวังชาฝืดจับมาเองคนจำกันได้นะครับ
อ่าเดี๋ยวติดตามดูครับเอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ ขออนุญาตไปพักชมโฆษณาครับเดี๋ยวกลับมาดูภาพไฮไลท์ทั้งหมดแล้วก็การประกาศคะแนนอย่าง
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับน้ำเงินครับน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับวีรศักดิ์นะครับหิมาลายิม